สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมนนี่ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินในระบบแอปพลิเคชัน shopgenix นะคะ ในเวอร์ชัน 1.0 ค่ะ ตอนนี้เข้ามาที่หน้าแรกนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกที่รูปคนนะคะ จากนั้นก็จะเจอที่หน้านี้นะคะ ชวนเพื่อนถอนเงิน SC และค่าคอมมิชชั่นนะคะ กดไปที่ช่องตรงกลางเลยนะคะ ถอนเงิน SC ค่ะ เข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะเจอรูปคนนะคะ เป็นรูปของเราเองนะคะ วงกลมๆด้านบนนะคะ กดเข้าไปเพื่อดูว่ายอดรายได้ที่เราสามารถถอนได้เท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะ พอเรารู้แล้วว่ายอดที่เราจะถอนได้เท่าไหร่ เราก็มาใส่จำนวนเงินเลยค่ะ เมื่อใส่จำนวนเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาดูที่ตรงรหัส ถ้ายังไม่ได้ใส่รหัส ตรงนี้นะคะเป็นรหัสเข้าแอปนะคะ ใส่ลงไปได้ ถ้าจดจำไว้แล้ว เราก็สามารถกดตกลงได้เลยนะคะ พอกดตกลงแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ถามว่าคุณแน่ใจใช่ไหม ตอบตกลงเลยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็ถอนเงินได้สำเร็จเข้าระบบแอปพลิเคชัน shopgenix และรอรับเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราในวันศุกร์นะคะ มนนี่ตอนนี้ก็ถอนเงินเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้รวมทั้งหมดก็ 100,000 กว่าบาทแล้วนะคะ แอปพลิเคชัน shopgenix ลดรายจ่ายสร้างรายได้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะมีรายได้กับมนนี่นะคะ ก็สามารถที่จะทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักแชทมาค่ะ